ให้เพื่อนๆมาสังเกตตัวนี้กันก่อนนะครับ เห็นขอกันมาเยอะเลยเกินน้องๆที่กำลังเปิดร้านใหม่นะครับ เห็นไหมจะมีสลักของข้อโซ่นะ สวัสดีกันด้วยนะครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนตัดข้อโซ่นะครับซึ่งข้อโซ่ที่ผมจะมายกตัวอย่างในการตัดวันนี้นะครับจะเป็นโซ่ อย่างดีเลยนะครับของโอซากินะครับเป็นของโอซากิเบอร์420นะครับเป็นสเตอร์เลสนะครับเป็นโซ่ของโซ่เลส ที่เขาใส่กันกับรถพวก รถแต่งเขาใช้กันนะครับที่ผมเห็นวัยรุ่นเขาใช้กันนะก็จะเป็นโซ่พวกนี้แหละนะครับ ส่วนโซ่นะครับมันตัดได้เหมือนกันทุกยี่ห้อไหมทุกยี่ห้อเลยครับผมใช้วิธีนี้ก็ทั้งโซ่ธรรมดาโซ่โอซากิ420 428เหมือนกันโซ่พระอาทิตย์นะครับที่ว่าแข็งๆก็ใช้วิธีเหมือนกันเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างก็คือจะเป็นโซ่ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ ก็อุปกรณ์ยกตัวอย่างก็จะเป็นโซ่นะครับ420โอซากินะครับสเตอร์ของเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตะปู1ดอกนะครับค้อนนะครับตะปูเนี่ยตะปูที่ผมใช้ตัดประจำเลยนะ ยังเป็นตะปูตัวเดิมเลยนะครับดูหัวตะปู <laughs> บีหมดแล้วนะครับ นะครับมาเริ่มการตัดกันเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับผม ให้เพื่อนๆมาสังเกตตัวนี้กันก่อนนะครับ เห็นขอกันมาเยอะเลยเกินน้องๆที่กำลังเปิดร้านใหม่นะครับ เห็นไหมจะมีสลักของข้อโซ่นะครับนี่ มันจะตัดออกเป็นคู่นะครับเราจะออกที่เราเป็นคู่คู่ตัวนี้คู่ตัวนี้นะครับผมจะตัดคู่ตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้โซ่ใหม่เลยนะเพิ่งตัดออกนะครับมันยาวเกินนะครับก็เลยจะมาสาธิตให้ดูนะครับนี่ ให้เราวางสลักตัวนี้ให้ตรงทั้งสองสลักเลยนะครับเอาที่ ทีละสลักนะครับนะให้ตรงกับรูของสเตอร์นะครับนี่ รูของสเตอร์ให้ตรงกับรูของสเตอร์นะครับ ให้มันตรงไปปุ๊บ เราจะใช้ค้อนนะครับนี่ค้อนตีสลักนะครับ ตีสลักตัวนี้นะครับผม ตีสลักเพื่อให้สลักมัน ยุบตัวลงไปนะครับ ใช้ค้อนตีเลยพยายามตีให้ทีเดียวมันลงเลยนะครับให้หัวมันเสียบเลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับนี่ตีเหมือนกันเลยนะครับ ตีเหมือนกันเลย โอเคนะครับต่อไปก็ใช้หัวตะปูเนี่ยครับ วางไว้ที่สลักนะครับเดี๋ยวหาสเตอร์รองให้มันสูงกว่านี้ก่อนนะครับนี่ ใช้หัวตะปูนะครับนี่ วางไปที่สลักนะครับ ตีไปเลยนะครับทีนี้ ทั้งสองนะครับ ทั้งสองเลย จนกว่าจะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับผม จนกว่าตัวล็อกของมันจะหลุดออกมานะครับต่อไปก็ ทำการตอกแค่ตัวในนะครับตัวในนะครับใช้หัวตะปูเหมือนเดิมนะครับตอกลงไปเลย พอต่อเสร็จแล้วนะครับหาสเตอร์มาเรียงกันอีกนะครับมาช้อนกันให้มันสูงกว่าเดิมอีกนะครับ ใช้ตะปูนะครับทีนี้ใช้ด้านปลายแหลมเลยนะครับตอกลงไป ตัวนี้ไม่ต้องตอกแรงครับเพราะมันออกแล้วนะครับ เพราะมันออกแล้วนะครับสเตอร์ไม่ตรง ค้ำนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมนี่ พอตัดออกมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม ง่ายๆนะครับตัดจริงๆเนี่ยไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะครับ ก็ปักปักปักแป๊บเดียวนะครับผมง่ายๆนะครับบางคน อาจจะมีอีกหนึ่งวิธีที่เขาใช้กันนะครับก็จะใช้หินเจียนะครับนี่ เจียหัวสลักออกเลยนะครับพอหัวสลักออกไปแล้วนะครับมันเสียตัวที่เขาตีล็อกเห็นไหมมันจะมีบินที่เขาตีล็อกไว้นะมันก็จะเสีย นะครับ เขาก็จะสามารถดึงออกได้เลยนะครับแต่ผมจะใช้วิธีนี้ผมใช้วิธีนี้มานานละ2 ปี 3 ปีแล้วนะครับ หากเป็นความรู้หรือว่าเทคนิคให้ใคร ได้ไปต่อยอดนะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเห็นน้องๆทักเข้ามาขอผมให้ผมทำคลิปตัดโซ่สเตอร์เนี่ย เยอะเหลือเกินตอนแรกผมว่าจะไม่ทำเอ้ย ผมก็นึกถึงผมตอนแรกๆตอนแรกๆผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยนะครับ พอผมรู้ผมก็อยากแบ่งปันให้ด้วยนะครับหากอยากรู้ เทคนิคอะไรดีก็คอมเมนต์หรือทักไปหาผมที่ Facebook ส่วนตัวได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับวันนี้เป็นความรู้ให้ใครก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ